ครัวซองขนมอบเพื่อการเฉลิมฉลองชัยชนะในสมัยสงครามยุคออตโตมัน สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ dranna OneFineday ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เนื่องจากที่ช่วงที่อยู่บ้านเนี่ยก็คือ stay home กันยาวๆนะคะ ก็ได้สั่งของกินมาเยอะมากๆนะคะ หมอเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินขนมมากๆเลย ต้องบอกว่ากินขนมเป็นชีวิตจิตใจนะคะ เมนูที่สั่งมาบ่อยๆ อีกอย่างนึงเนี่ยก็คือครัวซองนั่นเองค่ะ คราวนี้ก็เลยมานั่งคิดว่า เอ้ย จริงๆแล้วครัวซองเนี่ยเราคิดว่ามันมาจากประเทศฝรั่งเศส แต่ว่าจริงๆแล้วอะพอไปหาข้อมูลมามันไม่ใช่นะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาทำหมออยากเล่านะคะ ตอนครัวซองนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ถัดไปค่ะ มาพูดถึงครัวซองนะคะ จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยจะต้องคิดแน่นอนว่ามันจะต้องมาจากประเทศฝรั่งเศสถูกไหมเพราะมันเป็นขนมยอดฮิตพอพูดถึงครัวซองเนี่ยนึกถึงฝรั่งเศสทันที แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วครัวซองนั้นเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรียนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ตัวครัวซองนั้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับขนมที่ชื่อว่าคิปเฟลนะคะ ซึ่งตัวคิปเฟลเองนั้นเนี่ยมันเป็นขนมท้องถิ่นนะคะ ที่มีลักษณะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ เอกลักษณ์เลยก็คือหอมเนยมากๆนะคะ ของกรุงเวียนนาในสมัยนั้นนั่นเองค่ะ โดยคิปเฟลนั้นนะคะ สามารถสืบประวัติไปได้ไกลถึงปี 1683 นะคะ หลังที่มีชัยชนะของออสเตรียที่มีเหนือกองทัพออตโตมันนั่นเองค่ะโดยในช่วงนั้นนะคะ ช่วงที่กองทัพออตโตมันนะคะ ได้มาปิดล้อมกรุงเวียนนาเนี่ยนานกว่า 2 เดือนนะคะ ก็ได้พยายามที่จะเข้าไปด้านในนะคะ โดยการขุดอุโมงค์นะคะ โดยการขุดอุโมงค์นั้นนะคะ ก็ขุดอุโมงค์ลอดกำแพงมายังเนินเขาคาเลนเบิร์กนั่นเองค่ะ ขณะนั้นเนี่ยก็มีเชฟทำขนมปังเนี่ยได้ยินเสียงขึ้นมานะคะ ก็เลยไปเตือนนะคะทำให้ทหารของออสเตรียนั้นเนี่ยออกมาขับไล่กองทัพออตโตมันได้สำเร็จนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะนะคะ ร้านเบเกอรี่ต่างๆ รวมถึงเชฟทำขนมต่างๆนะคะ ก็ได้ทำขนมคิฟเฟลขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะในครั้งนั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งอันที่จริงแล้วนะคะ ตัวคิฟเฟลเองนะคะ ก็มีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี 1227 เลยนะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ในบทกวีนะคะ ที่บรรยายถึงขนมคิฟเฟลในค่ำคืนวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะโดยในตอนแรกนะคะ ตัวคิฟเฟลเองเนี่ยไม่ได้มีหลาย layer เหมือนครัวซองฝรั่งเศสในปัจจุบันนะคะ ในปัจจุบันนั้นเนี่ยคำว่าคิฟเฟลนั้นเนี่ยก็ได้กลายเป็นสิ่งที่พูดถึงคุกกี้รูปพระจันทร์เสี้ยวไปแล้วค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ยแล้วครัวซองนั้นเนี่ยมันมายังประเทศฝรั่งเศสได้ยังไงใช่ไหมคะข้อสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วครัวซองนั้นเนี่ย อาจจะเดินทางมาพร้อมๆกับพระนางมารีอองตัวเนตนั่นเองค่ะ ซึ่งพระองค์นะคะก็เป็นเจ้าหญิงแห่งออสเตรียนะคะ ที่มาสมรสกับพระเจ้าหลุยที่ 16 นั่นเองค่ะ แล้วก็ว่ากันว่าตอนที่ท่านมานะคะ ท่านก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับอาหารฝรั่งเศสเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะด้วยความที่คิดถึงบ้านด้วยแหละ ก็เลยมีรับสั่งนะคะ ให้ทำขนมคิปเฟลขึ้นมานะคะ โดยเขาก็เชื่อกันว่าจริงๆแล้วคำว่าครัวซองนั้นเนี่ยมันเพี้ยนมาจากคำว่า crescent ที่แปลว่าครึ่งเสี้ยวพระจันทร์นั่นเองค่ะแต่ประเด็นของพระนางมารีอองตัวเนตนั้นเนี่ยก็ยังเป็นเพียงแค่การสันนิษฐานนะคะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดที่จะบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคิฟเฟลหรือว่าครัวซองนั้นเนี่ยมันเข้ามาในฝรั่งเศสตอนไหนนะคะ โดยหลักฐานเดียวที่เป็นไปได้นะคะ ก็คือการเปิดร้านเบเกอรี่เวียนนาแห่งแรกในกรุงปารีสนั่นเองค่ะ โดยร้านเบเกอรี่แห่งแรกนะคะที่เปิดขึ้นนะคะ ก็เปิดขึ้นในปีคศ 1838 นะคะ โดยออกัสซังนั่นเองค่ะ และก็ด้วยความสร้างสรรค์ของครัวฝรั่งเศสนะคะ ก็ทำให้คิฟเฟลของเรานะคะ กลายเป็นครัวซองในปัจจุบันนะคะ ที่มีหลากหลาย layer แล้วก็มีความหอมเนยนะคะ แล้วก็เหมาะมากกับการนำไปทำเป็นอาหารเช้านั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องครัวซองนะคะ ที่ใครหลายๆคนคิดว่าต้นกำเนิดเนี่ยอยู่ที่ฝรั่งเศสแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนเลยว่าอันนี้ก็เป็นเพียงข้อมูลที่หมอสามารถหามาได้นะคะ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรมาแชร์นะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้ามีครัวซองร้านไหนนะคะ ที่แนะนำนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะตามไปกินค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ถัดไปค่ะ